สบายดีพี่น้อง สบายดีตอน
นี่มาขัว
สวยแหน่พี่น้องเอ้ย ลาบปลามื้อนี้ เฒ่าแม่กำลังสิขั่ว ลาบปลาโตบักใหญ่
เป็นน้ำอยู่บ่เนาะ
ใส่บักหลายๆ นะ ใส่น้ำต้มนำ นี่พี่น้อง ใส่หยังลงไปแล้ว อื้อหือ กับข้าวตุ้ยอีกคัก แซ่บ เฮ็ดแจ่วให้แหน่เด้อนะ
อยู่นะ
เอาบักพริกผงเอาลง แล้วก็เอาผักลง ผักหอมลง แม่กำลังขั่วพี่น้องเอ้ย
คือ
ลาบปลา
อึดแล้วผักคือน้อยแท้
ฝนตกอกแล้ว ครัวนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ย บ่ทันเก็บ หากะเฮ็ดแล้ว
แต่มันสิยากอีหยัง
นี่ก็แดดแจ่มเลย
น้อยมันหมอกตกแฮง
ออกลงแฮง
ใส่แจ่วจักหน่อย
จักหน่อย ใส่จักหน่อย ลงน้อยๆ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับคนขี้ดื้อ
บ่ดื้อดอก แอบซื่อๆ คำแอบซื่อๆ ซื้อคำแอบซะ
นอนก็ตั้งแต่ 19 โมง
บ่ได้ตื่นมาอ่านเลยได้
นอนยาวเลย
แม่น นอนก็บ่ได้กวน มีแต่ตื่นมาเตรียมแพมเพิร์สหยังให้เธอ แล้วก็เอานมให้เธอกิน ก็นอนต่อจนแจ้ง ใส่ช่องเบิ่งย่านะ ย่าขวดลาบ ลาบปลา ใส่หมวกงามเด้อ ใส่หมวกหล่อเด้อ ใส่คนน้อยเด้ ปิ๊ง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  ใส่เบิ่งดู ขนตายาวแล้วบ่ ขนตาน่ะ ใส่ตาเด้ ตา ใส่ตา ใส่ดังเด้ ดังอยู่ไส ดัง
เลื่อยก็คนสอ คนหากิน
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ฆ่าเขานี่ติบาดนี้ ฆ่ามันนี่แหละนี่
มาแล้วแม่ลูกมา ย่างมา ย่างมา ย่างมาให้ป้าให้ลุงเบิ่งแหน่ โอ้ย มันฆ่าย่าง ฆ่ากระชามนะบ่ มา ย่างมา ย่างมา ย่างจ้ะ
ว่าเลื่อยตัวใหญ่แล้วก็เอาไปเลื่อย แต่ว่าเลื่อยได้ว่ะ
มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
มันที่สิไหวบ่
ข้าวเช้า ไปแล้ว ไปแล้ว
มาที่พี่น้อง มากินข้าว
มา มา กินข้าวมา นั่นน่ะ กินข้าว กินข้าว ลาบปลา ลาบปลา
ไปกินข้าวกับข้าวนะบ่
สบายดี
กินข้าวนี่ก็ได้ กิน
แอม
แอม แอมยังหำ
10 ลักอัน เบิดน้ำมันสิหาลิตร
โอ้
พอคือตัดเนี่ยตัวฮะเพื่อตัด
มันต้นใหญ่
ตัดก่อน เอาไว้นะ
มันจังเกินนี่
มารอดอกพวกแล้วเบิดทันกู มันจะตกรักละ100 บาทมันจะไว้ดิ ถูกตายเลยมึงบ่คุ้มยา เรื่อยพอก็รู้เรื่อยก็บ่เข้าก็เรื่อยอยู่หั่น กินน้ำมันเบิดแหละ
สิจักใหม่มาใครรู้เนาะ เอาตัดเอา
มาเอาจากมันเลยบ้านอยู่แล้ว ใช่
ต้องบอกอยู่มาตามสิเพื่อสมมติมีจักบ่วะเอามาเรื่อยเหรอ
รักก็หาบาทเลยรู้เรื่อยๆเอาลูกหาสมจักกูไม่เรื่อยเอา
กูลุกมา
แล้วจักใหญ่ไปเรื่อยไปแล้วก็ชูไว้น้ำมัน
ยอมแล้วสิ
เสือ
200,000เลย
ไปช่องเสือ
ต้องเถื่อ
ไม่4 ลิตรแล้ว
ต้องเถื่อน่ะก็3 ลิตร
มันจะเป็น6 ลิตร
6 ลิตรนะ
5 ลิตรแล้วมันจะเป็น5 ลิตรแค่นี้มาจอง
ไหวจังวะยายเขาเรื่อยมันอยู่เบิดอีกหกโว้ยที่ได้ที่ไร
เอ้ยสิมาจำเขาเลย
กรูกรูอยู่เบิดมือบ่ตกคลองจะคือ บ่ได้น้ำมัน
เดินเดิน
บ่ได้อย่า
แน่มึงปลูก
อย่ามัน
พอตรงนี้เขาตัดเป็นหกเรือใหญ่นะก็นะเขาเกิดเป็นชาติอย่างนี้เนาะ เขาเป็นชาติที่รู้เขาคน
อ้าวเรื่อยป้ามันตกแล้วมือยังเกลื่อนเนาะ ก็หลอด บ่ได้
จะบอกเขาเลย
บอกเลย
แล้วหาเดือนไหม
มาสามที่เนี่ยขอบ่มีขอ
หามึงแถวนี้
ก็มาของซ้ำเหมือนเนาะ บ่มีว่ะ เวลาไม่ลิ้นจะซื้ออะไรเถอะวะ จะได้แล้ว
บ่ได้เชื่อครับไม่เลยหาบ่ มันแล้ว
ก็มันจะได้จักรักเราอ่ะ
ฮอด
ตอนใหญ่ก็ที่ป้ายรักอยู่แล้วค่ะตอนยังมันยังเพื่อนหนึ่งเพื่อน
แล้วก็เพื่อนหนึ่งต้องชำระกว่าค่ะ
เพื่อนหนึ่งก็ประมาณ3 ลัก
สี่รักหารักกูแล้วตัวนั้น พวกรักกูแล้วมันเอา มันอยู่โคนแล้วตัว
ไม่ใช่นะ
หารักได้ดอกหารัก
ให้มัน
อ๋อเรื่อยเบิดแต่มันกี่ได้ พอ40 50กูแล้ว
พอดีแหละ
อืม
กระบูมันติดอยู่ตรง
สี่ถอนเนาะ ถอนป้ามันสิเลยลาไปมันขด
โอ้ย มาสิตักก่อน มาสิตักก่อนเลยค่ะตักก่อนกันนะ
บ่เอาบ่เอาสิมีแล้วนี่
เดี๋ยวหน่อยถ้ากดแดกลงไปมันลงไปจุดจวด สีมันแตกจะจากขึ้นมา
มันต้องแก้มันนะ มันดื้อนะ
เออลืมแล้วเก็บมันจับ
เหรอมาสิตักก่อน
เอา
เก็บปูเด้
ย่างไม่ดีก็ย่างประจับ
ก็
ย่างเองมาดู ย่างเองมาดู เอา เนี่ยปิงเวียนเอาปิงเวียน
ห้องมา
เอา
ห้องมา
เป็นอะไร เนี่ย
กินไหม
เป็นอะไร
มันหาวิธีมันสิยุบลาบนี่ มันหาเพลินนี่
อืม
เจ้าขี่มันนี่
ให้ปรุงยังหรือบ่
ปรุงเป็นนัว
น้ำปลาเด้
ปลาบ่ได้ใส่ลืม
จะพอจับไปมันคือเป็นอันนี้
ปรุงเลยไหมกูก็ลืมใส่แต่จะหอม เป็นนัว
เจ้าแล้วอยู่
มันถือว่ายุบมันลาบนี่เรื่องบนอาการมัน
มันสิจ้ำเนี่ย
มันจะพักมันจับมันจะกินเลย พอแล้วหมวกนะมันหอดแล้วออกจ้ะ ใช่ค่ะ มันยำปลาเลย
จ้าน้ำนะ เออจบไหม
เกลือ ไปแล้ว
ลงไป
หยุดหยุดฟังนะลูก มันบอกว่าจะหลังมันจะหอบ
ขวดน้ำปลาน้ำปลาบริเวณน้ำปลา
เอามาน้ำปลาน่ะอีเหี้ย
บริเวณ
กูก็ไปเห็นข้าตั้งร่มใช่แล้วเนาะแอบออกมา มาพี่เบิ่งน้ำปลามิ้นได้
ไม่ไม่นะ
มันมิ้นมันมิ้น เนี่ยคนบ้านมิ้นได้น้ำปลาเนาะ
นี่
แน่มึงแน่
มาสิเด้อ มาสิเธอกันตรงก่อนนี่ฮะ
ไปกินต้นแม่เลยข้ามไปเลยเอาไปชอบมึงไง ไป
มาเธอกันตรงก่อนนี่
ไปใครแบบ
มันไปหาจับไปทางแล้วหาจับกระจอกกระชามไปทาง
มามา มามาสิป่อนเขามา มันเกิดเองผลงานบ่มีอันที่เอามาลงเนาะ
ธรรมชาติ
พักขาด
รดน้ำมันเกิดเอง
ไอ้สวนน้ำมันกินเลย
ไป
จะบอก
กูว่าหมูโดดไปกูหมูโดด เอาเดี๋ยวเอาขาวหาหมูโดดอ่ะ เอาขาวหาไอ้เนี่ย ไอ้โดดเลย น่ะ
อืม
มีบ่จอกนะ
นี่เราครับ
หัวไว้แจกแล้ว
เออ
ไปก็เตา
แล้วครับ
หัวเขาจะหัวควร
หัวควันอีกเออ
จักหัวควรเนาะ
ไปย่างไปหาปูไป
หัวแตกเลย หัวแตกเลย
ไปแล้วมาเป่าไว้ไว้
หัวแตกแล้ว
เอายาไปใส่ปูไป ใส่ยาดิ
หัวแตกอ่ะ
ยา
ยางวะยางดิยางมึงดูยางมึงดู
หัวแตกอ่ะ
งานโทษปูบ้างลูก ย่างให้ปูไปหาปูไป
หัวแตกไปไปไป ไปนะ ยังจะยัง
ไปลิ่นไปไปลิ่นไป
เดี๋ยวมันเล็กกว่าหัวโอ้ย กูจักว่าโดน น่ะ
อืม
จัก
ไม่รักได้ว่าโดน
หญ้าเพิ่นตำมื้อนั่นก็คือหัวโน
มันใส่ยา
เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บบัวดิ เจ็บบัวดิ โอ้ยหัวโน่เลยนี่หัวโน่
ไม่ใช่มันช่างกระชีเหรอ
หัวโน่ อ่ะ หัวโน่แล้ว
บ่บอกเหรอ
หัวโน่แล้ว หัวโน่แล้ว
นั่นนะ
พอเอาลายแท้
เรายังสิบ่แซ่บคือเนื้อขาวเนาะเนื้อขาวมันหวาน
เสียละ
หัว
เอาลงเอาลง
หัว
เออ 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 อ้าวคนที่ลงน้ำไปเด็กแท้
ยังไม่ได้ละ
ลงเด็กแท้ หนาวบ่
กินข้าวเด้อ ลง ลง
กดบาทเดียว
เพื่อน
หนาวขนาดนี้เนาะ
เพื่อนกูว่าแล้วสุดเบิดน้ำท่วมแสนนะกูเมื่อยเอาขึ้นแล้ว ยังอยู่น้อยหนึ่ง
มันใช่
น่าแล้วไปก่อนไปก่อนน้ำมันหอดคุ้งสิ ยังบ่ร้ายนะคะเราสุปะกระเบิด กูสุไปแล้วมึงได้ฮะ บ่ไหลงัวออกไปฮะ
ให้เราเห็นอันนี้ให้มันอันนั้นซะก่อนไปให้เรางมอะไรกับเพื่องนะสิบ่หอดใจจะเถื่อ
ยังบ่ร้ายนะ
ปลามันหั่นแหละ
เพื่อนไหนใช่
ฮะ
เพื่อนไหนใช่
มันเสียลาบนะฮะ
น้ำเงากับยามั้ย
โอ้ยมีแซ่ๆพุ่นเนาะเฮ้ยโถ่จังดิ
ยามันอยากเน่าก็ยา
ก็ชูขึ้นไปอย่างเบิดเลย
เดี๋ยวมัน
มันเรือลำหน่อยนะ
ยังอยู่ช่องกอง
เน่างานมันแช่บ่ ดี
จะไปดีพี่น้องสิ ยังได้ยังไง
เอาเดี๋ยวเราไปต่อแล้วหอน
อืมแล้วหอน
ทำซ้ายเป็นจำปีโลโล
อืม
ไอ้สออนน้ำส่วนหนาว
มื้อเช้าที่หมอควันขึ้นจากน้ำบ้าโถ
ที่บ้านบ่มีหน่วยกูเว้นกินนี่เอาไปไว้
บ้าโถ
โอ้แม่นผักยุบอยู่กูเห็น
เฮ็ดจังอิ่ม
ยุบว่าจะเอามากิน
ไปตีปูไปตั้งน่ะ
มันอายอายหน้า
มันชุกแล้วปีมานี่
อายหน้า
ทุกเลยไปแล้ว
อายหน้า
เบิ่งแล้วคันมันสุกจะพอ
อายหน้า
แข็งรัดกินเนี่ย
กันคลิปนะพี่น้องขอบคุณอะไรที่มาเบิ่งมาส้มเด้อ